สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนอยในชั้นเรียนอนุบาล 2 กันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวสุขสันต์แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องครอบครัวสุขสันต์ไปร้องเพลงตามคุณครูกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องเพลงบ้านของฉันให้เด็กๆฟังหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน ค่ะ คุณครูเป็นไงคะ เพราะไหมคุณครูร้องเพราะไหมคะ ค่ะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆท่องตามคุณครูทีละท่อนนะคะ เริ่มเลยนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอา พี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน ต่อไปคุณครูจะให้ร้องตามทีละท่อนนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน ต่อไปเด็กๆร้องตามคุณครูเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ 1 2 3บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน ค่ะต่อไปนะคะ คุณครูจะมาร้องและทำภาพประกอบให้เด็กๆดูนะคะ แล้วเด็กๆค่อยทำตามคุณครูทีหลังนะคะ พร้อมหรือยัง บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน อ่ะต่อไปเด็กๆร้องและทำท่าไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ 1 2 3บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน อ่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้กับตัวเองเลยค่ะ ค่ะเด็กๆที่เราร้องเพลงกันไปเมื่อกี้มีใครในเพลงมั้งคะ ใช่แล้วค่ะมีคุณ ปู่คุณตาภาษาอังกฤษเรียกว่า grandfather อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูสิคะ grandfather โอเคเก่งมากค่ะ ต่อไปมีใครอีกคะ คุณย่าหรือว่าคุณยายภาษาอังกฤษเรียกว่า grandmother อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูสิคะ grandmother เก่งมากเลยค่ะ อ่ะต่อไปมีใครอีกคะเด็กๆมีใครอีกคะ มีคุณอะไรคะคุณพ่อใช่ไหมคะเด็กๆคุณพ่อภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ ใช่แล้วค่ะ father father อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูสิคะ father แปลว่าคุณพ่อ ต่อไปมีใครอีกคะครบหรือยัง ยังไม่ครบใช่ไหมคะต่อไปมีคุณพ่อเราต้องมีคุณอะไรคะ คุณแม่ คุณแม่ภาษาอังกฤษพูดว่า mother อ่ะเด็กๆพูดตามครูสิคะ mother อ่ะต่อไปมีพ่อมีแม่แล้วมีใครต่อนะ มีใครนะเด็กๆมีไหมน้องเด็กน้อยทารกใช่ไหมเด็กๆมีน้องไหมคะมีบ้านใครมีน้องไหมเอ่ย น้องภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ baby อ่ะเด็กๆพูดตามคุณครูสิคะ baby อันนี้คือยังเดินได้หรือยังคะยังเดินไม่ได้นะคะ อ่ะมีน้องแล้วมีใครอีกอะในครอบครัว ลืมใครไปหรือเปล่าตัวอะไรคะตัวเรา ตัวเรา จะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้ที่ตัวเราใช่ไหมคะเด็กๆตัวเราภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ me เด็กๆพูดตามคุณครูสิคะ me แปลว่าตัวเรานะคะ อ่ะต่อไปค่ะต่อไปเรามี คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องแล้วก็ตัวเราแล้ว ขาดใครอีกคะ เด็กๆมีพี่ชายหรือพี่สาวใช่ไหมคะ พี่ชายภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรคะ brother อ่ะเด็กๆพูดตามคุณสิคะ brother เก่งมากเลยค่ะวันนี้นะคะครอบครัวของเรามีหลายคนมากเลยแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นลูกของใคร ไม่รู้ใช่ไหมคะแล้วคุณแม่ล่ะเป็นลูกของใคร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะคะว่า คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเป็นลูกของใครแล้วเราเป็นลูกของใคร ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ แผนผังครอบครัวมีใครบ้างนะ ค่ะใช่แล้วค่ะมีคุณ ปู่ คุณปู่ต้องคู่กับใครคะ ใช่แล้วค่ะคุณย่า คุณปู่กับคุณย่ารักกัน แล้วเกิดมาเป็นใครคะเกิดมาเป็นใครเอ่ยคุณอะไรคะ คุณพ่อ ต่อไปคุณปู่กับคุณย่า รักกันเกิดมาเป็นคุณพ่อต่อไป คุณ ตา คุณตา กับคุณ ยาย ทำยังไงกันคะ รักกันคุณตากับคุณยายรักกัน เกิดมาเป็นคุณอะไรคะ คุณแม่โอเค อ่ะต่อไป คุณอ่ะเราได้ละคุณปู่กับคุณย่ารักกันเกิดมาเป็นคุณ พ่อ คุณตากับคุณยายรักกันเกิดมาเป็นคุณแม่ แล้วคุณพ่อกับคุณแม่เป็นไงกันคะ รักกัน เกิดมาเป็น ใครเอ่ยตัวอะไรคะ ตัวเราใช่ไหมคะตัวเราแล้วเรามีพี่หรือมีน้องไหมถ้าคนไหนมีน้องก็ใส่น้องลงไป ถ้าคนไหนมีพี่ก็ใส่ พี่ลงไป เราสามคนเป็นอะไรกับคุณพ่อคุณแม่คะ เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ทบทวนอีกครั้งค่ะ เราสามคนเป็นอะไรกันคะ เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ ใช่ไหมคะ แล้วเราสามคนเนี่ย เป็นอะไรกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคะ ใช่แล้วค่ะ เราสามคนเป็นหลานของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆพอที่จะเข้าใจหรือยังคะ คุณครูจะถามใหม่นะคะ คุณปู่กับคุณย่ารักกัน เกิดมาเป็นใครคะ คุณพ่อ คุณตากับคุณยายรักกัน เกิดมาเป็นคุณ แม่ แล้วเราสามคนเป็นใครคะ ของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เป็นใครของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคะ เราสามคนเป็นหลานของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะเด็กๆพอที่จะเข้าใจกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว วันนี้นะคะคุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ลองทายกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไป รู้ว่าปริศนาคำทายของคุณครูคืออะไร คุณครูมี Family ของคุณครูมา ให้เด็กๆจำไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะถาม เพราะ Family ของคุณครูในวันนี้มีอยู่ในปริศนาคำทายค่ะ ค่ะคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ My Family ของคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะรู้จักกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปรู้จักกันเลยค่ะ ค่ะดูสิคะ My Family ของคุณครูมีใครบ้างเอ่ย มีคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย แล้วก็มีคุณอะไรคะ คุณพ่อ แล้วก็มีคุณแม่ แล้วต่อไปคุณพ่อคุณแม่รักกันแล้วมีใครคะ มีเรา มีน้องเรา มีพี่ชายหรือพี่สาวของเรานะคะ แล้วแต่ครอบครัวแต่ละครอบครัวแตกต่างกันออกไปนะคะ ค่ะ พร้อมที่จะพบกับปริศนาคำทายกันครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ลองทายกัน เด็กๆจะเลือกข้อที่หนึ่ง หรือว่าจะเลือกข้อที่สอง หรือว่าจะเป็นข้อที่ 3 หรือ ว่าจะเป็นข้อที่ 4 ก่อนดีคะ เด็กๆทางบ้านอยากเลือกข้อที่อะไรคะ เดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนเลือกให้ดีไหมคะ ค่ะ งั้นคุณครูขอเลือกข้อที่ 1 เลยนะคะ เด็กๆไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อที่ 1 คำถามมีอยู่ว่า ฉันเป็นคนแก่ เป็นแม่ของพ่อ หลานหลานร้องอ๋อ รีบขอตอบไว้ เด็กๆว่าใครคะ เป็นแม่ของพ่อ เป็นแม่ของพ่อเด็กๆว่าใครคะ ใช่แล้วค่ะ คุณย่าหรือเปล่า คุณย่าหรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คุณย่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คุณย่านะคะ ข้อที่ 1 ไปแล้ว ต่อไปข้อที่ 2 คุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ ฉันเป็นคนแก่ เป็นแม่ของแม่ หลานหลานรู้แน่ รีบขอตอบไว้ เป็นใครคะ เด็กๆพอที่จะรู้ไหม เป็นแม่ของแม่เด็กๆว่าเป็นใครคะ แม่ของแม่เป็นใครคะ คุณยาย แม่ของแม่คือคุณยายนะคะ คุณยายรักกับใครคะ ถึงเกิดมาเป็นแม่ คุณยายรักกับคุณตา เกิดมาเป็นคุณแม่ ต่อไปข้อที่ 3 เลยค่ะ ข้อที่ 3 ฉันเป็นชายชรา เป็นบิดาของพ่อ หลานหลานร้องอ๋อ รีบขอตอบไว้ เด็กๆว่าคือใครคะ บิดาของพ่อ บิดาก็คือพ่อเหมือนกันนะคะ ก็คือพ่อของคุณพ่อคือใครคะ คุณ ปู่นั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้ ข้อสุดท้าย ตัวฉันนั้นหรือคือคนเกิด หลัง เด็กๆต้องฟัง รีบตอบเร็วไว คือใครกันนะ คือใครกันนะ คือ น้องใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหน เด็กๆไปดูพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ
กิจกรรมที่ 1 ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม พร้อมเขียนคำคล้องจองตามรอยประเลยค่ะ กิจกรรมที่ 2 ให้เด็กๆจับคู่ภาพเหมือน พร้อมระบายสีให้สวยงาม
เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่คุณครูให้เด็กๆทำ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูยังมีเกมการศึกษาสนุกๆมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันอีกด้วยค่ะ
ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้อง อย่างเช่นข้อที่ 1 คำว่า Dad ที่แปลว่าพ่อ ให้เด็กๆดูว่าภาพไหนเป็นคำว่าพ่อ แล้วให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนลงมาแบบนี้เลยนะคะ
สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย